อากาศมันเปลี่ยน ฝนมา เปลี่ยนพฤษภานี่ก็เป็นแหละงัว ช่วงนี้ อาทิตย์นี้ให้ว่าโรคฮิตได้เลยนี่ ช่วงนี้อาทิตย์นี้ ไข้ขา
แน่ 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 บ่อ้วน
เห็นว่ามันซึมอยู่น่ะ
ซึมแล้ว
ซุมอยู่ตามป่าตามดงมักเป็น เพราะว่าหยัง มันมีแมลงดูดเลือด เหลือบแมงวันยุงซุมนี้ครับ ที่อยู่ในธรรมชาตินี่ แต่มักเป็นซุมอยู่ในป่า แต่ซุมอยู่ในบ้าน เพราะเขาเจ้าก็มีวิธีกำจัดอันนั้นอยู่เนาะ มันก็
จักเทื่อในคอกนี่
ฮะ
ในคอกนี่บ่ทันเป็นจักเทื่อ
นี่แหละกำลังซึมเด้
นั่นแหละ เฮาก็สิเป็นนี่แหละ
คล้องได้บ่
คล้องแล้ว
คล้องสิดึงไปไสบัดนี้
เข้านำหลักนั่นแหละ
บ่ ดึงเข้ามุมแล้วพอปะ
ไปคล้องหาก็แล้ว หาก็ได้หก
เหลือบแมงวันได้กินเพิ่น ยุง แมลงดูดเลือด ทำตามธรรมชาตินี่แหละสาเหตุ ซุมเป็นพาหะนำโรค เป็นเชื้อไวรัสสาเหตุเพิ่น พาหะนำโรคก็เหลือบแมงวันนี่แหละ ยุง หลักๆ บักเหลือบน่ะ ตัวดำๆ นั่นน่ะ บักตัวดำๆ ใหญ่ๆ น่ะพ่อ
ตัวใหญ่ๆ บ่
เออ ซึมแหละ นี่มีน้ำตา เริ่มมีน้ำตาแล้วนี่ น้ำมูก ขาก็เริ่มตึงๆ เลย เบิ่งก่อน <laughs> นี่เพิ่นเริ่มอาการได้นี่ <laughs> ดึงเข้ามุมพอ มุมพุ้น ต้นพุ้นก็ได้ พุ้น พุ้น หัวพุ้น ใส่หัวพุ้น
บ่โดดออกบ่ล่ะ
เอาเกี่ยวต่ำๆ แล้ว แล้วแต่เจ้าสะดวก เออ อ่ะ ช่วงนี้ พี่น้องเกษตรกรเฮาเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย โรคฮิต โรคประจำฤดู
บ่กินนมได้
ไข้สามมื้อ
นมแม่มันก็เป็นอย่างนี้
ไข้ขา บ้านเฮาเอิ้นไข้ขาแข็ง
บ่แม่นมันเจ็บปาก
<coughs> ซึม อาการเพิ่นมีน้ำมูก น้ำตา
บ่แม่นมันเจ็บปาก บ่ได้กินนมได้
ขาตึง
โดดออก
ครับ โตฮ้อน ไข้เห็นเนาะ โตฮ้อนน่ะ
ไม่ ลงไปในหนองน้ำน่ะ ไปกินน้ำน่ะ ยืนอยู่บ่
ไม่ มันฮ้อนเนาะ ก็ลงน้ำแช่น้ำ เดี๋ยวมันแช่แล้ว โตซอกเลยเด้
แช่นั่นน่ะ เพียงอัน ลุ่มหัวเข่าลงมา บ่ได้แช่หลายดอก เป็นก็ได้
โอเค โรคประจำฤดู เป็นเฉพาะโตครับ บ่แม่นโรคติดต่อ
บ่
ตัวทุกตัวมีโอกาสเป็น
เออ มันหากะเป็น
ครับ มีทุกโอกาสเป็น เพราะว่าสัตว์ตัวใดอ่อนแอก็เป็นโลด
มันหากะ
เป็นโรคเฉพาะโตเพิ่น ตัวใดอ่อนแอก็เป็น มีเชื้อ ได้รับเชื้อมันก็เป็น
ข้อยเหลียวลงไป ห้อยงัวน้อยตัวนี้ <coughs> บางเที่ยงมันคือบ่กินหญ้า แต่เก่า
บางหนึ่งตัวหนึ่งอยู่หั่น ขาล้มลุกบ่ได้เลย ตึงแฮง เป็นมา 2 อาทิตย์กว่าจะเข้า 2 อาทิตย์แล้วตัวนั้นน่ะ
แช่หัว
แช่
เป็นนานเดี๋ยวนี้ โอเค